เมื่อวานนี้เป็นวันเลือกตั้งของสปป.ลาวนะครับ แล้วมีเหตุการณ์ตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยครับ โห มาใช้สิทธิ์ 100% เต็มตอนบ่าย 2 สบายดี สวัสดีครับ เพราะว่าน้องๆ หรือก็แฟนเพจเนี่ยส่งข่าวมาตลอดทั้งวันเลยครับว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเลือกตั้งและเป็นประวัติศาสตร์ของคนลาวเลยนะครับ ที่ได้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งทุก 5 ปีจะมีการเลือกตั้ง 1 หนครับ แล้วก็แตกต่างยังไงกับเมืองไทยเนี่ยก็ลองกดชมคลิปอันเก่าๆเนี่ยนะครับที่เมื่อวานเนี่ยลงไปว่าวิธีการเลือกตั้งของไทยของลาวเนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีวิธีการปฏิบัติกันยังไงนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่าแฟนเพจทั้งใน YouTube และใน Facebook เนี่ยส่งรูปมาเต็มไปหมดเลยครับว่า บรรยากาศของเมื่อวานเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไปกันตั้งแต่เช้าเลยครับ บางคนก็ออกมาบอกกันนะครับว่า13 14 เขาก็จะได้มีสิทธิ์ณวันนี้ในการเลือกตั้งนะฮะ
ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ທີມງານລາຍງານພາກສະໜາມໂທລະພາບນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ VT9 ຂອງພວກເຮົາກໍໄດ້ມາລົງພື້ນທີ່ລາຍງານຢູ່ອີກຈຸດໜຶ່ງຂອງເມືອງໄຊເສດຖາ ນັ້ນກໍຄືວັດທາດຫຼວງໃຕ້ ເຊິ່ງວ່າມີສອງໜ່ວຍເລືອກຕັ້ງກໍຄືໜ່ວຍ 16 ແລະ 17 ເຊິ່ງທີມຂ່າວຂອງເຮົາກໍໄດ້ມາລາຍງານຢູ່ໜ່ວຍເລືອກຕັ້ງທີ 16 ຂອງເມືອງໄຊເສດຖາ.
ก็เป็นความตื่นเต้นแล้วก็ผมว่า คนลาวเนี่ยเขา ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าทางการเนี่ยเขาบอกออกมาว่าเขามีความคาดหมายอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับ คือข้อ 1 เนี่ยอยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ให้ได้100เต็ม100ฮะก็คือ 100% เต็มเลยครับ แล้วก็ไม่ให้มีบัตรเสีย 100% เต็มเหมือนกัน แล้วก็ให้มีความสงบเรียบร้อยประหยัดมัธยัสถ์ถึง 100% เต็มเหมือนกันอีก เมื่อคลิปเมื่อวานเราก็บอกมีความรู้สึกว่าโหเขามุ่งมั่นจังเลยที่ได้ 100% ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยเขาคาดหวังอยู่ที่ประมาณ 70% เนี่ยแล้ว 60% เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วหรือบางครั้งเนี่ยก็คาดหวังอยู่ประมาณ 80% นะฮะแล้วก็มาทีประมาณสัก 60% อะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมครับว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นแต่ละคนรายงานข่าวกันทั้งวันเลยครับ อย่างเช่นนะครับตอนบ่าย 2ครับมีคนคนหนึ่งนะครับเขาอยู่ที่เขตเลือกตั้งหน่วยที่ 9 10 แล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่ 11นะฮะสะพานทองเหนือฮะเขาออกมาบอกว่าที่เนี่ยสำเร็จแล้ว 100% คือเลือกตั้งครบทุกคนนะ แล้วก็มีคนบอกออกมาอีกคนนึงครับว่าจริงๆด้วยอ้ายก็เพราะว่าที่เนี่ยเขาจัดการได้อย่างดีมากก็เพราะว่าเขารณรงค์กันมาตลอดเวลา เขาบอกว่าขณะเดียวกันที่มีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงหมอเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในการเลือกตั้งเนี่ยเข้าไปในที่โรงหมอด้วย เพื่อที่จะไปให้ทุกคนใช้สิทธิ์ หรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ตามบ้านเนี่ยก็จะมีนายบ้านหรือจะมีคนคณะกรรมการเนี่ยก็เข้าไปเพื่อที่จะบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องในการใช้สิทธิ์แล้วก็จะทำยังไงไม่ให้มีบัตรตาย นะฮะบัตรตายก็คือไม่ให้มีบัตรเสียนั่นเอง อันนี้เราต้องขอนับถือนะครับ แล้วก็มีประมาณสักบ่าย 3เป็นแฟนเพจใน Facebook นะครับ ได้ส่ง inbox เข้ามาแล้วก็ส่งรูปกันเข้ามาว่าเนี่ยเขาอยู่ที่สะหวันนะเขต แล้วตอนเนี้ย ก็ ทำการเลือกตั้งเขตนั้นๆเนี่ยครบ 100% แล้ว
ເຈົ້າ ແມ່ກໍມີຮູ້ສຶກວ່າປຶ້ມຍິນດີເນາະ ທີ່ໄດ້ມີສ່ວນຮ່ວມໃນການເລືອກຕັ້ງຄັ້ງນີ້.
ເຈົ້າ ແລະເຫັນໄດ້ວ່າແມ່ມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍທີ່ມາເລືອກຕັ້ງໃນຄັ້ງນີ້ ແລະແມ່ມີຄວາມຄາດຫວັງແນວໃດແດ່ກ່ຽວກັບຜູ້ແທນທີ່ວ່າເຮົາເລືອກເຈົ້າ?
ກໍຄາດຫວັງວ່າເພິ່ນຄົງຊິນຳພາປະຊາຊົນເນາະ ພາຍໃນບ້ານເຮົາ ປະເທດເຮົາ
ເຈົ້າ
ໄປສູ່ຄວາມຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງກ້າວໜ້າ ໃນຕໍ່ໜ້າເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນນຳພາປະຊາຊົນເຮົາເນາະ ພັດທະນາປະເທດຊາດ
ເຈົ້າ
ໃຫ້ມີຄວາມຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງກ້າວໜ້າຂຶ້ນໄປ
ເຈົ້າ
ກວ່າເກົ່າເນາະ. ເພາະວ່າດຽວນີ້ກໍດີຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າກໍຢາກໃຫ້ດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າອີກເນາະ.
ເຈົ້າ.
ลงคะแนนเสียงมาเลือกตั้งเนี่ยกันครบทุกคน และขณะเดียวกันก็ต้องบอกเล่ากับทุกคนด้วยว่าต้องทำวิธีการไหนในการกาบัตรเลือกตั้ง ซึ่งน้องๆแฟนเพจก็ออกมาเขียนนะครับ แล้วก็ออกมาบอกเล่าให้เราฟังว่าวิธีการเลือกตั้งเนี่ยไม่เหมือนของไทยนะครับ ของไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราได้ใบมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเลือกคนคนนั้นที่เราอยากได้ แต่ที่ สปป.ลาวครับ เขาก็จะมีใบมาเหมือนกันครับ แต่เขาให้กาคนคนที่เราไม่ต้องการออกครับ เหลือไว้แต่คนต้องการ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบ โอ้ เรายิ่งได้ทำเพจ เรายิ่งได้ศึกษา แล้วเรายิ่งได้แฟนๆแต่ละคนออกมาบอกเล่าเรื่องราวเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้ขึ้นไปอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเกิดบางครั้งเนี่ย การเมืองการปกครองเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรไปเนี่ยก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ก็แบบบอกผิดข้อความอ่านผิดไปประมาณ 2-3 จุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความซาบซึ้งครับ ที่ทุกคนเนี่ยออกมาช่วยกัน แล้วก็มาช่วยแก้ไข แล้วก็ทำให้มันเติมให้มันเต็ม แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ จะต้องศึกษาต่อ แล้วก็มีความรู้สึกยิ่งรู้ก็ยิ่งลึก ยิ่งลึกก็ยิ่งรัก แล้วก็ทำให้เราแบบ อันนี้ก็ดีเนาะ วิธีการนี้ก็ดี แล้วเราก็เห็นแต่ละคนน่ะน่ารักมากๆเลยอะ บอกเล่ามาแต่ละคนแต่ละอย่างเนี่ยก็จะแตกต่างนะครับ แล้วก็ได้เห็นภาพบางภาพนะฮะ เป็นความน่าประทับใจครับ ก็คือว่าในพื้นที่ที่อยู่ไกลๆมากๆเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาช่วยกันนะฮะ ถางทาง เตรียมคูหาเลือกตั้ง เตรียมสถานที่เอาไว้สำหรับในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เพื่อที่จะมาเลือกตั้งกันนะฮะ มันก็เป็นความสามัคคี แล้วผมเห็นแล้วมีความรู้สึกว่า โอ้ ขอชื่นชมจริงๆ และขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เพียงแค่ในพื้นที่ของ สปป.ลาว อย่างเดียว ก็ยังมีอีกเขตอื่นๆ ที่อยู่ตามต่างประเทศอีก 40 สถานที่ด้วยกัน อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับ ที่ ประเทศเวียดนามครับ ก็เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจัดให้เป็นสถานที่เลือกตั้งคนลาวในสถานทูตลาวนะครับ ที่ประจำ ณ ประเทศเวียดนามฮะ ก็เป็นข่าวออกมาครับว่าจะเป็นคนลาวที่อยู่ในประเทศเวียดนามเนี่ยก็สามารถออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง แล้วก็มาหย่อนบัตรเลือกตั้งได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นวันที่รอคอยละกัน แล้วผมก็เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ ฟีดข่าวเมื่อวานนี้เต็มทั้งหมดเลยครับว่าเป็นสิ่งที่เขาออกมาบอกว่า ไปเลือกมาแล้ว ฉันไปเลือกมาแล้ว อ้ายไปเลือกมาแล้ว นี่น้องไปเลือกมาแล้ว เขารู้สึกดีใจ เราก็รู้สึกขอชื่นชม แล้วก็ขอชมเชยนะครับ ที่คนลาว แล้วก็ประเทศของเขาจะได้ผู้นำ ได้ตัวแทนที่เข้าไปช่วยพัฒนาประเทศนะฮะ ก็เห็นว่าทั้งคนทั้งประเทศเนี่ยก็มีความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย และที่สุดๆเลยก็เห็นว่า โห มาใช้สิทธิ์ 100% เต็มตอนบ่าย 2 ตรงนั้นตอนบ่าย 3 ซึ่งผลอะไรออกมายังไงเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะครับ แต่ก็อดไม่ได้ครับที่จะทำคลิปอันนี้ออกมาเพื่อขอชมเชยกับทุกคนที่ สปป ลาวครับ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ขอชื่นชมและก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกคนนะครับ